กอกคณิกาเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่ความเท่าเทียมกันของสังคมได้อย่างแท้จริง ก่อนไปฟังกันนะครับช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดเกร็ดซีรีส์สนุกๆแบบนี้ครับในอดีตเคยมีกฎหมายว่าด้วยบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามเป็นพยานทั้งหมด 33 ประเภทนะครับ โดยได้แบ่งใหญ่ ๆ เป็น 4 กรณีด้วยกัน 1 ก็คือบุคคลที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับ เช่น ทาสพ่อแม่เพื่อนสนิท กรณีที่2นะครับคือบุคคลที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเอง นั่นคือเด็ก คนแก่ คนวิกลจริตนะครับ หูหนวกตาบอด หญิงตั้งครรภ์บันเดาะหรือว่ากระเทยนั่นเองนะครับ กรณีที่3เนี่ยคือบุคคลที่เชื่อความได้ยากครับ เช่น โจร หญิงแพทย์สยา คนมักมาก หรือว่าคนที่ติดการพนันนะครับ กรณีที่ 4 กรณีสุดท้ายเนี่ยก็คือคนที่ประกอบอาชีพไม่น่าเชื่อถือครับ เช่น ขอทาน คนจรจัด หญิงโสเภณี แต่ซีรีส์บางกอกคณิกาได้หยิบยกคน 4 ประเภทขึ้นมาเป็นตัวแทนของคนเหล่านี้ครับ โดยตอกย้ำด้วยคำพูดของพระนเรนทร์ที่ว่า หญิงแพทย์สยา บันเดาะ คนขอทาน คนหูหนวก เป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน พวกเขาเป็นคนเท่าๆกับทุกคน ฉากนี้น่าจะเป็นฉากที่กินใจใครหลายๆคนเลยนะครับ เพราะมันสามารถตีแผ่ความเท่าเทียมกันของคนในสังคมได้เป็นอย่างดี อีกทั้งการมีตัวละคร LGBTQ+ เนี่ยเรามักไม่ค่อยเห็นกันในละครหรือว่าซีรีส์พีเรียดแบบนี้นะครับ หรือถ้าเห็นเนี่ยก็มักจะเป็นตัวละครที่ออกมาสร้างเสียงหัวเราะความตลกโปกฮามากกว่า แต่ในซีรีส์บางกอกคณิกานี้นะครับตัวละครนี้เนี่ยเหมือนเป็นกุญแจสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับในการที่ทำให้เรื่องราวเนี่ยดำเนินต่อไป ก็ต้องมาคอยลุ้นกันนะครับสำหรับบางกอกคณิกา EP 8 ซึ่งเป็น EP จบแล้วนะครับ มาคอยดูกันว่าพระยาจรัญนะครับยังมีแผนการร้ายอะไรซ่อนอยู่ ข้อความและรูปที่อยู่ในใบปลิวนั้นคืออะไร ก็ต้องมาคอยติดตามกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากฟังเกล็ดซีรีส์สนุกๆแบบนี้นะครับ ก็ติดตามกันไว้ได้นะ